สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กับในด่าน Paper Please นะครับผมเป็นด่านในตำนานอีกแล้วนะครับผมแล้วก็อยู่กับผม เอ็นโกฟิเตอร์นะครับผมชื่อว่านัทนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเกรียนด่านตรวจนะอันนี้คือปืนนี้นี่อันนี้คือ game pass นะผมแบบเติมมานานละเติมมานานแล้วจะได้ใช้สักทีนะนี่เดี๋ยวผมมาโชว์นะแบบ step การเกรียนด่านตรวจนี้ทำไงนะผมเชี่ยวชาญมากเชี่ยวชาญหรือเปล่าไม่รู้ นี่นะทุกคน เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะด่านตรวจก็อยู่ตรงนั้นนะด่านตรวจอยู่ตรงนั้น เกม Paper Please ก็จะเป็นแบบเกมแบบตรวจคนเข้าเมืองนะเราก็ต้องต่อแถวก่อนเขาก็จะเรียกเรานะ อ่านี่ มันจะรู้ป่าวะ ไอ้สัส เฮ้ยตายเลย เฮ้ยเอ้ยไปยิงสกิดนิดหน่อยเองโอ้ยโอ้ยทำไมโป๊วะอ่าโอเคกลับมาแล้วผมก็มาถ้าผมตายปืนมันก็ยังอยู่นะนี่นี่ เฮ้ย <laughs> มันเห็นป่าวะเฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นเฮ้ย เฮ้ยยัดแม่งเลยอืมอืมอืมปืนพกเหรอปืนพกเหรออืมปืนสเตนกันเว้ยอีดอก นี่นะครับผม มันก็ตรวจนะ ตรวจอยู่ด้านล่างนะผมก็เต้นนะเอาเฮ้ยมึงสปาวงี้เหรอเฮียใจเย็น โอ้ my god ชิบหายละ ด่านตรวจคนมันเพิ่มว่ะ Stay in the line เฮ้ยเฮียนะเดี๋ยวโอ้ high class citizen ไอ้เฮียถือ เอ็ม จี ทองมาเลยว่ะอะไรวะเนี่ย มันทำเฮียอะไรอ่ะมันทำเฮียอะไรอ่ะ ยิงสกยิงสกิดโอ้ยเฮียตายเลย เฮ้ย high class citizen ว่ะเฮีย
A few moments later.
โอ้ my god โอ้ my god ด่านตรวจเถื่อนนะทุกคนอะไรก็ไม่รู้นะ เนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมโชว์วิธีเข้าด่านตรวจแบบง่ายๆนะ นี่นะทุกคนมานี้ยิงปับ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 นี่แล้วก็ปีนขึ้นตรงนี้นะทำไมมีบันไดก็ไม่รู้นะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วก็ปีนเอาเนี้ยผ่านได้ละโอ้โห ด่านตรวจหนึ่งดาวนะด่านตรวจหนึ่งดาว โอ้ไปดีกว่าทุกคนอะไรก็ไม่รู้
<laughs> Yeah, boy.
<laughs> ไม่สนครับมี game pass ครับยิงหมดครับ โอ้ยไปเกียนต่อดีวะอะไรวะฆ่าตัวตายแม่ง Hey come on man Hey come on โอ้โหประชาชนนี่แบบน้อยกว่าคนทหารตรวจด่านอีกนะอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมยิงหานั่นนะ ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ เราหานั้นตายได้ไงวะทุกคน โอ้ยอะไรวะเนี่ย ฮัลโหล นี่นะ พาสปอร์ตปลอมนะ ต้องแบบชักเร็วๆนะมันจะมันจะได้ไม่รู้ Here sir มันสแกนได้อะไรวะโอ้ โอ้ให้ผมผ่านเถอะครับไปเป็นผ่านครับให้ผมผ่านเถอะ อะไรวะ อุ้ยกันแล้ว ไม่นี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 ่ โอ้โอ้โอ้ยเหี้ยอะไรบังหน้าจอเนี่ย อะไรวะเฮ้ยต้องใช้แผนอื่นนะทุกคน มันเริ่มเพิ่มระดับความปลอดภัยของด่านตรวจแล้ววะ ผมจะไม่ผิดนี่ตรงนี้มันเข้าได้นะ โอ้ยเฮียเข้าได้จริง หวานหมูแล้วครับวัยรุ่น เอ้าเฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่าทำไมไม่นั่งทำไมไม่นั่งเก้าอี้ นี่นี่ดันประตูเลยไม่ออกไม่ดันประตูเลยนี่ อย่าด้วยอย่าด้วย โอ้ยเฮียติดติดเก้าอี้ติดเก้าอี้เออติดเก้าอี้โอ้ยอย่าอย่าอย่า โอ้ยเฮียมาทะลุไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมมารู้เอา เฮ้ยใต้ดินว่ะ เฮ้ยรอดละรอดละ ไอ้โง่นั่นไอ้พวกทหารโง่นั่นไม่รู้นะทุกคน ลายอะไรครับนี่ โอเค อุ้ย ไอ้บูมบ็อกนี่มึง ไม่ผ่านแล้วง่ายเลยไม่มีใครสังเกตเลยไงวะผมผ่านแล้วเนี่ยโอ้โหด่านตรวจหนึ่งดาวนะครับความปลอดภัยต่ำนะทุกคน
ไอ้สัส
โอ้ยโอ้ยปืนมันโคตรดีเลยทุกคนปืนมันโคตรดีเลย โอ้ยอย่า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  เฮ้ยผมว่าผมไปด่านอื่นดีกว่านะทุกคน มาแล้วนะครับทุกคนผมว่ามาเปลี่ยนด่านแล้วนะด่านเมื่อกี้มัน กระจอกไปนะอันนี้ผมรู้สึกว่ามันผ่านยากมากเลยนะอันนี้ก็ด่าน Paper Please เหมือนกันนะเออคนคนมาเล่นเยอะด่านเมื่อกี้มันแบบ ผมนึกว่าเซิร์ฟมันจะตายแล้วนะ อะไรเนี่ยเกิดมาก็มีคนมายิงอยู่ด้านบนเลย ด่านด่านนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคนนอกจากแบบ เฮ้ยประตูเปิดไว้อยู่วะ ประตูเปิดไว้อยู่วะนี่นี่ทุกคนทางเข้าทางเข้าผม อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ผ่านด่านง่ายๆเฮ้ยผ่านได้เอ้าเฮ้ยผ่านได้เฉยแล้วนี่นี่คือด่านตรวจหนึ่งดาวนะความปลอดภัยหนึ่งดาวนะโอ้โห เฮ้ยต้นไม้บังต้นไม้บัง อย่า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  โอ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้ยอุตส่าห์เข้าด่านตรวจได้ละ มันโดนไล่ยิงนะเพื่อนทหารเพื่อนสหายเราโดนไล่ยิงนะ เยอะคนหนาเลยทุกคนดูดิ ผู้อพยพโดนไล่ยิงโดนทหาร ถือมอสซีไล่ยิง ด่านนี้มันผ่านง่ายมากเลยนะผมให้หนึ่งดาวพอง่ายเกิน <laughs> ผ่านด่านตรวจแบบโคตรง่ายผ่านเข้าประตูไปเลยไอ้เหี้ยตำรวจทหารอยู่อย่างเยอะไม่สนใจผมเลย ไปทักทายนะไปทักทายหน่อยนะไปทักทายหน่อยนะ ว่าแบบผมผ่านด่านตรวจมาแล้วเฮ้ย I'm here อันนี้ก็เล่นโอ้โหดูดิอะไรเนี่ย ใจอย่าโอ้ยโอ้ยจกเอเคมาโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโดดโดดอืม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 จุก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 โอ้ โอเคนะผมขอจบคลิปก่อนนะถ้าใครที่เพิ่งมาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe ด้วยนะครับผมช่อง Engofitter นะครับ เพื่อช่วยให้ อ่าไม่มีอะไรเพื่อ เออฝากกดไลค์ด้วยนะครับทุกคนเจอกันครับผม ด่าน Paper Please นะครับถ้าใครอยากมาเล่นด่านตรวจก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับผมก็เกมก็ไม่มีอะไรมากนะนอกจากต่อแถวไม่ก็เกรียนด่านตรวจไปวันๆนะเจอกันครับผม